สวัสดีครับทุกคน ทุกคนได้ยินผมหรือเปล่า สวัสดีครับ ผมเจ้าจอมเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวันรัฐพิธี วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์กัน งั้นเรามาดูกันเลย วันรัฐพิธี วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ผู้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี และทรงสถาปนาราชวงศ์จักรี ซึ่งเป็นราชวงศ์ปกครองประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน วันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์หรือวันจักรี เป็นวันที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปีนั่นเอง